สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับ พบกันวันนี้ 23 กันยายน 2566 บ่าย 4 โมง 20 นาทีโดยประมาณนะครับ มาแจ้งข่าวพี่น้องอสมให้รับรู้รับทราบครับ เนื่องจากเมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมานะครับมีการหักฌกสอสมไปช่วย ทายาทสมาชิกเสียชีวิต 1,037 ราย หัก 425 บาท 17 สตางค์ ก็ปรากฏว่ามีการหักไม่ได้ถึง 72,391 ราย เงินที่หักได้แล้วนั้นสมาคมโอนให้ ทายาท สมาชิกผู้เสียชีวิตแล้วโอน 22 กันยายนเมื่อวานนี้ครับ 500,000 กว่าบาท โอนไปแล้วนะครับแต่ว่ายังได้ไม่ครบเพราะหักไม่ได้ถึง 72,391 ราย ก็มีพี่น้องอสมหลายคนหลายท่านสงสัยว่า เอ๊ะทำไมฌกสอสมจึงหักไม่ได้ ก็เพราะว่าสมาชิกก็ ได้รับค่าบริการ เข้าไปในบัญชี ไม่นานก็หักแต่ทำไมจึงหักไม่ได้ก็สงสัยกันมากมายนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังว่า หักเงินฌกสอสมไม่ได้เพราะ2สาเหตุนี้นะครับ สาเหตุที่1ครับ เงินในบัญชีไม่พอหัก ประเด็นนี้ มีพี่น้องอสมสงสัยมากว่า จะไม่พอหักยังไงก็ค่าบริการเข้าไป 1,000 อีกไม่นานก็หักทำไมจึงจะไม่พอหัก สำหรับสาเหตุนี้ สาเหตุเงินในบัญชีไม่พอหัก พอเงินในบัญชีไม่พอหักระบบมันก็หักไม่ได้ ก็จึงไม่ถูกหัก ส่วนพี่น้องอสมสงสัยว่าค่าบริการเข้าไปแล้ว ทำไมจะไม่พอหัก ข้อนี้เราก็ตอบไม่ได้นะครับ แต่พอจะสันนิษฐานได้ว่า มีสมาชิกหลายท่าน มีเจตนาที่จะไม่ให้หัก โดยตั้งใจว่าจะออกจากการเป็นสมาชิกฌกสอสม แต่ว่าไม่ไปลาออกตามระบบ ก็คือปล่อยให้เขาหัก พอปล่อยเขาหักปล่อยให้เขาหักก็รอดูว่าเงินจะเข้าบัญชีตัวเองเวลาเท่าไหร่ บางคนก็มีแอป ของธนาคารธกสเนี่ยพอทราบว่าเงินเข้าบัญชีปั๊บ ก็ใช้แอปโอนเงินจากบัญชีธกสของตัวเองไปเข้าบัญชีธนาคารอื่นของตัวเองปั๊บ ก็เหลือเงินไว้ในบัญชีธกสไม่มากไม่ถึงกับพอหักได้ พอเงินในบัญชีธกสมันไม่พอหักระบบมันก็ไม่หัก นะครับนี่ เป็นสาเหตุหนึ่งที่เราสันนิษฐานว่าก็ค่าบริการมันเข้าบัญชีไปแล้วไง พอค่าบัญชีเข้าบัญชีธนาคารไปแล้ว ผู้ที่เป็นอสมก็ ใช้แอป ทางโทรศัพท์มือถือนี่กดเงินออกจากบัญชีธนาคารธกสของตัวเองนี่ ที่รับค่าบริการแล้วนั่นโอนไปเข้าบัญชีธนาคารอื่นของตัวเอง ก็ทำให้เงินไม่พอหักก็หักไม่ได้อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่ง นะครับ ส่วน สมาชิกฌกสอสมทีนี้ไม่มีเฉพาะอสมมีคู่สมรสอสมด้วย คู่สมรสอสมบางท่านอาจจะไม่เอาเงินเข้าบัญชีธนาคารไว้ให้พอหัก อาจจะไม่ทราบว่าหักเท่าไหร่ หรือเผลอเลยลืมไปว่าวันที่15หัก ก็ไม่ได้เอาเงินเข้าก่อนวันที่15ก็หักไม่ได้ คู่สมรสอสม อาจจะลืมเอาเงินเข้าบัญชีธนาคารก็ทำให้หักไม่ได้เพราะเงินในบัญชีไม่พอหัก นะครับก็ได้นะครับก็เป็นไปได้แบบนี้นะครับ เอาเงิน หักฌกสอสมไม่ได้เพราะ2สาเหตุหลักสาเหตุที่1เงินในบัญชีไม่พอหักก็ตามที่เล่ามานี่นะครับ2ครับสาเหตุที่2ที่หักฌกสอสมไม่ได้ เกิดจากระบบการหักไม่สำเร็จ หากมีความผิดพลาดของระบบการหักก็หักไม่สำเร็จ หลายคนหลายท่านอาจจะมีเงินในธนาคาร มีเงินในบัญชี เพียงพอให้หักแต่ทำไมไม่โดนหักนี่หลายคนอาจจะบ่นประเด็นนี้ ก็เพราะสาเหตุที่2นี่แหละครับระบบหักไม่สำเร็จเอาเอง พอระบบหักไม่สำเร็จเอาเอง เดือนหน้าก็หักไม่สำเร็จอีกคนคนนี้ก็เลยไม่โดนหัก วิธีแก้ไขครับสำหรับใครที่ระบบเขาหักไม่สำเร็จ เราจะสังเกตได้ยังไงว่าระบบหักไม่สำเร็จเนี่ยคือยังไงก็คือเรามีเงินในบัญชีธนาคารนะแต่มันไม่โดนหักนะนั่นแหละคือระบบหักไม่สำเร็จ เราจะต้องแก้ไขโดยการไปแจ้งคุณหมอของเรานะครับ ท่านเป็นอสมอยู่หน่วยงานใดสถานบริการสาธารณสุขใดก็ไปแจ้งคุณหมอของท่านนำเอกสารไป2อย่างครับ1ถ่ายเอกสารบัตรประชาชนของท่าน รับรองสำเนาถูกต้องด้วยนะครับคือเอกสาร1สำเนาบัตรประชาชน2สำเนาหน้าบัญชีธนาคารที่จะให้สมาคมเขาหักนั่นแหละครับ ถ่ายเอกสารไปแล้วนำเอกสาร2อย่างนี้ไปแจ้งคุณหมอของท่านว่า ระบบไม่หักระบบหักไม่สำเร็จบอกเขาไปเลยว่าระบบหักไม่สำเร็จ คือเงินเข้าไปในธนาคารแล้วมันไม่หัก ก็ไปแจ้งคุณหมอของท่านคุณหมอของท่านเขาก็จะประสานงานไปยังสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยโดยการ ส่ง สำเนาบัตรประชาชนสำเนาหน้าบัญชีธนาคารที่จะให้หักนั่นแหละเขามีไลน์ติดต่อกับสมาคมฌกสอสมอยู่เขาก็จะส่งไปสมาคมแล้วแจ้งสมาคมว่า หักไม่สำเร็จทำไมไม่หักสมาคมเขาก็จะตรวจสอบข้อมูลดู ถ้ามีปัญหาอะไรเขาก็จะแจ้งกลับมายังคุณหมอท่านมาแจ้งท่านให้แก้ไขแต่ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเลยสมาคมเขารับรู้รับทราบว่าแล้วว่าไม่หักเพราะระบบหักไม่สำเร็จเขาก็จะดำเนินการหักในงวดต่อๆไปให้นะครับ ทั้งหมดก็คือสรุปให้ฟังว่าหักฌกสอสมไม่ได้เพราะ2สาเหตุนี้คือ 1 เงินในบัญชีไม่พอหัก 2 ระบบหักไม่สำเร็จเอง นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ